มาดูวิธีเพิ่มลบแก้ไขรายการโปรด mobile banking ของแบงค์กรุงเทพค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม AquarTech ไว้ด้วยค่ะ พอเข้ามาที่ Mobile Banking แล้วนะคะ เข้าไปที่ Transfer ค่ะ กด View All นะคะ เพื่อดูทั้งหมดค่ะ เพิ่มรายการโปรดใหม่นะคะ Add New Favorite แยกตามประเภทการโอนนะคะ ว่าเบอร์ปลายทางเป็นเลขที่บัญชี เบอร์พร้อมเพย์หรือว่าเบอร์มือถือที่ผูกกับ Mobile Banking ค่ะ ส่วนตัวเคยเห็นนะคะ เบอร์ที่ใช้เลขที่พร้อมเพย์ผ่านบัตรประชาชนหรือว่าบางแบงค์นะคะ มีโชว์เลขที่บัตรประชาชนอันนั้นควรต้องให้เขามาสไว้นะคะ มันไม่ปลอดภัยเลยค่ะ แต่จำไม่ได้ว่าแบงค์ไหน เพื่อนๆลองตรวจสอบดูนะคะทำการเพิ่มรายการโปรดใหม่เขาก็จะให้กรอกข้อมูลค่ะ จากนั้นกด next แล้วก็ save ค่ะ ถ้าต้องการแก้ไขรายการโปรดที่มีอยู่แล้วนะคะ ให้กลับมาหน้าแรกแล้วกด manage ค่ะ สามารถกดแก้ไขนะคะ เปลี่ยนชื่อ favorite ตามที่เราตั้งนะคะ หรือกดรูปถังขยะเพื่อลบทิ้งได้เลยค่ะ ส่วนรายการโปรดไหนที่ใช้บ่อยมากๆเป็นประจำนะคะ เขามี My Favorite แท็บแยกด้วยค่ะ